ค่ะก็ได้เดินทางเข้ามาถึงบริเวณศาลเก่าแล้วนะคะ ค่ะ
กายวาจาจิตัง
เดี๋ยวแอดมินก็จะถ่ายให้ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ
อาหังวันทา นาคาธิบดี สีสุโธ วิสุทธิเทวา ปูเชมิ สาธุ กายวาจาจิตัง อาหังวันทา ปทุมมานาค
จะเป็นเกาะ
ี
เกาะคำชะโนดนะครับเนาะที่ตั้งตระหง่านอยู่
วิสุทธิเทวี ปูเชมิ
กลางเด่นตรงนี้นะครับ
กายวาจาจิตัง
ข้างๆนะครับก็จะเป็น
อาหังวันทา
ที่ แอดมินอยู่ตรงนี้นะครับ
ปทุมมานาค
ก็จะเป็นศาลเก่านะครับเนาะศาลเก่าวังคำชะโนดนะครับเนาะ
ี วิสุทธิเทวี
ที่ประดิษฐานนะครับ
ปูเชมิ
องค์พ่อปู่ศรีสุโธแมุ่ย่าศรีปทุมมา
สาธ อายังมหานาโค
เข้ามานะครับมาขอโชคขอลาภขอพรนะครับ
อิทธิมันติ ชุติมันโต
ปู่กับย่าก็จะได้โชคได้ลาภ
อิมิเชกาเลนะ
นะครับกลับไปนะครับเนาะ
มหานาคัง ปูเชมิ อายังมหานาโค อิทธิมันติ ชุติมันโต อิมิเชกาเลนะ มหานาคา ปูเชมิ
ค่ะรอบนอกก็เป็นเกาะนะคะ
สาธุ
เป็นเกาะล้อมรอบ
ภูมิ มิง
บริเวณศาลเก่านะคะ
ภูผานาเค สันติภุมมา มหิติกา เตปิ อัมเห อนุรักขตุ อาโลคเยนะ สุเขนะจะ สาธุ สาธุ สาธุสารตังสเสนังสทันตุมารุทังมารุตาโนภาโวสัทธารคายุติปริตวนะเมตังสเมตตาปาทันตา อาวิจิตจิตตาจิตตาปริตังภะนันตุสัพเพกาเมจารุเปสิริเชจันตาสิเชวิมาเน ทีเประเทจะคาเมรุวนะหเนเทหวันตุมิเจเต อุมมาจายันตุเทวาชลภาวิสเนยาคาถาอัมนาคาเน ตันตาสันติเจยังมุนิวราจนัง สาธวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกโลอายมาทันตาธัมมัสสวนกโลอายมาทันตาธัมมัสสวนกโล เมตตาบารมีธรรม ขอให้ปู่ย่าเป็นแก้วแก่นธรรม ที่จะประดับมาปกเกศเกล้ารักษาลูกหลาน หรือมวลมนุษย์ให้ลูกหลานได้อยู่เย็นเป็นสุขให้ได้มีโชคมีชัยให้ลูกหลานจงได้มีโชคมีลาภให้ลูกหลานจงได้สำเร็จสิ่งที่ลูกหลานต้องการและปรารถนาทุกประการในวันนี้
กำหนึ่งนะครับเนาะแอดมินก็จะขอให้เอฟซีนะครับเนาะ
ขอปู่ย่าเป็นน้ำทิพย์มาชโลมจิตขอให้ปู่ย่าเป็นน้ำพระธรรมมารักษาหรือลูกหลานจะลงทุนด้วยประการใด
อีกกำหนึ่งนะครับ แอดมินก็จะขอให้เจ้าของนะครับ
ทำกิจการสิ่งใดเอหิสัพพังปิโยนาคะสุปนานังอิระสเจติตัตเมเจนาคะสาธุลูกหลาน ขอกราบไหว้เทพนาคาสมาธิมหาเทพดานผู้ยิ่งใหญ่ ลูกหลานขอบารมีขอของวิเศษเดินทางมาขอบารมีมาขอพร
ตอนนี้เอดมิน ดาพารวยนะคะก็ได้นำ
มาขอของวิเศษจากเทพปู่เทพย่าขออำนาจวาสนา
หมากพลูบุหรี่นะคะ ได้มาไหว้
จากเทพปู่เทพย่า
ปู่ศรีสุโธและย่าศรีปทุมมานะคะ
หรือลูกหลานจะลงทุนด้วยประการใด
แล้วก็บริวารของย่านะคะ
หรือลงทุนทำกิจการสิ่งใดก็ดีในวันข้างหน้าบัดนี้ลูกหลานก็เตรียมตัวกราบมา
ค่ะก็ อธิษฐานขอพรไปกับทางช่องของเอดดาพารวยนะคะ
ทุกประการนานาประการในการบัดนี้จะทำการสิ่งใดให้ลูกหลานจงได้สำเร็จด้วยความดีของลูกหลานหรือบุญกุศลที่ลูกหลานเคยทำ
กายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดี
ขอให้ได้จงมาสำเร็จ สำเร็จสำเร็จในการนับบัดนี้ด้วยเถิดสาธุสาธุ
วิสุทธิเทวา ปูเชมิ ทุติยัมปีกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีศรีสุทโธ
นะโมเม พระองค์เทวนัง โทปาทีปา
วิสุทธิเทวาปูเชมิตติยัมปีกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดี
จะบุพัง จักการะ วันทนัง
ศรีสุทโธวิสุทธิเทวา
สุพยัญชนะ
ปูเชมิ
สัมปานัง
เมตตัญจะมหาลาโภปิโยนาค
โภชนานัง สาลีนัง
สังฆปริตัง
อุทกังวลัง
สา ธุ
ปฏิคันฉันตุ
นะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ปริปูนฉันตุ อาโลคเยนะ สุเขนะจะ
กายวาจาจิตตังอหังวันทา
สาธุ สาธุ
นางพญานาคินี
อนุโมทามิ
ศรีปทุมมาวิสุทธิเทวาปูเชมิ
กลับไปขอให้ลูกหลานจงได้มีโชคมีชัยกลับไปกับที่เก้าที่เก้าที่
ทุติยัมปิกายวาจาจิตตังอหังวันทา
และครอบครัวลูกหลานจงได้อยู่เย็นเป็นสุขให้ได้มีโชคมีลาภ
นางพญา นาคินีศรีปทุมมาวิสุทธิ
ร่ำร่ำรวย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 ด้วยเถ
เทวีปูเชิมิ
ด
ตาติยัมปิกายวาจา จิตตังอหังวันทานางพญา นาคินีศรีปทุมมาวิสุทธิเทวาปูเชมิเมตัญจะมหาลาโภปิโยนาคาสังฆปริตัง สาธุสาธุสาธุ นะครับก็ได้ ขอพรค่ะเที่ยว เอฟซีทุกผู้ทุกคนแล้วนะครับเนาะ นะครับก็ไปปักธูปนะครับถวายดอกไม้ องค์พ่อปู่แม่ย่านะครับ
ค่ะทางช่องก็ได้ นำหมากพลูบุหรี่ ไหว้กระปู่ย่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเอสจะพาไปดูมุมอื่นของคำชะโนดนะคะ ค่ะยังไงก็รอติดตามรอรับชมกับทางช่องของเอสดาพารวยนะคะ ค่ะบริเวณที่เอ็นหันกล้องไปก็เป็นบริเวณ ของเกาะคำชะโนดนะคะ จ้าสุดท้ายคลิปนี้ทางช่องก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านมีแต่ความรวยรวยรวยนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะจ้ะ ก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ให้การติดตามและรับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ